เมื่อมนุษย์ต่างดาวไร้เดียงสาพลัดมาอยู่ในโลกของมนุษย์ และได้รับคำแนะนำให้สวดภาวนาเพื่อหาทางกลับบ้าน การค้นหาพระเจ้าของเขาก็ได้เผยให้เห็นถึงอวิชชาของการมีศรัทธาแบบไม่ลืมหูลืมตา จนเขาตั้งคำถามกับตัวเองว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์หรือมนุษย์สร้างพระเจ้ากันแน่ และการหาความหมายของศรัทธาที่ถูกต้องนั้นคืออะไร PK ผู้ชายปาฏิหาริย์ที่ฉายในปี สองพันสิบสี่ นั้นมีคำตอบครับ PK เป็นภาพยนตร์ทุนสูงจากดินแดนภารตะ ก็ว่าด้วยเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวเพศชายนะครับ เขาเป็นผู้ที่มีความใสซื่อบริสุทธิ์ที่มาทำงานวิจัยบนโลกมนุษย์นี้ และเมื่อลงเหยียบบนพื้นโลกก็เจอมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยชิงเครื่องมือสื่อสารของเขาไปทันทีครับ ก็เลยไม่สามารถเรียกยานอวกาศกลับมารับได้ เขาก็เลยว้าวุ่นพยายามหาวิธีกลับบ้านกันยกใหญ่ แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากมนุษย์คนหนึ่งว่าให้สวดมนต์อ้อนวอนต่อพระเจ้า ให้เคารพและศรัทธาในศาสนามากๆ และปฏิบัติตนจนถึงพร้อม พระเจ้าก็จะเมตตา แล้วก็มานำทางกลับบ้านให้เขาเองครับ เขาทำตามที่ทุกคนบอก สวดมนต์อ้อนวอนบูชาต่อพระเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดู แสดงความเคารพต่อรูปเคารพเทพเจ้า เมื่อไม่เห็นผลเขาก็เลยไปเปลี่ยนปฏิบัติตามศาสนาอื่น ไปรับศีลล้างบาปในศาสนาคริสต์ ไปทำละหมาดในศาสนาอิสลาม และเมื่อทำไปทำมาก็พบว่าเขาเนี่ยไม่สามารถหาพระเจ้าจนพบเลยครับ ก็รู้แต่เพียงว่าพระเจ้านั้นมีหลายองค์และก็มีหลายชื่อ แต่ละศาสนานั้นแท้จริงแล้ว พระเจ้าที่แท้จริงคือใครหรือองค์ใดกันแน่ พระเจ้าองค์ใดที่จะสามารถนำเขากลับบ้านได้ และระหว่างที่เขาตั้งคำถามเกี่ยวกับความเชื่อและความศรัทธาของผู้คนที่มีต่อศาสนาและการมีอยู่ของพระเจ้า เขาก็ต้องเรียนรู้ถึงความศรัทธาของมนุษย์ไปพร้อมๆกันว่าสิ่งใดคือความถูกต้อง ซึ่งความถูกต้องในที่นี้หมายถึงเขาจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรที่จะสามารถพบกับพระเจ้าได้อย่างถูกต้องนั่นเองครับ ซึ่งเรื่องราวของ PK จะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านไปติดตามรับชมและหาคำตอบเอาเองได้ทาง Netflix เลยนะครับ PK ผู้ชายปาฏิหาริย์คือหนึ่งในหนังที่กล่าวได้ว่าเป็นกบฏทางความคิดที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งของประเทศอินเดียเลยนะครับ เป็นการตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความศรัทธา อวิชชา และความงมงายครับ เป็นหนังที่แสดงให้เห็นถึงโยนิโสมนสิการ กาลามสูตร เป็นการตั้งคำถามถึงความศรัทธาที่มีต่อหลักศาสนา ความศรัทธาที่มีต่อผู้นำทางศาสนา การชี้แนะ การชี้นำของผู้นำทางความคิด และก็การหาผลประโยชน์ของผู้คนที่เชื่อและศรัทธาตามนะครับ รวมไปถึงการตั้งคำถามถึงการมีตัวตนอยู่ของพระเจ้า พระเจ้าสร้างมนุษย์หรือมนุษย์สร้างพระเจ้ากันแน่ ในที่นี้หนังได้เหมารวมศาสนาใหญ่ของโลกที่มีอยู่ในประเทศอินเดียนะฮะ ก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาคริสต์ ศาสนาพุทธ ศาสนาเชน และศาสนาอิสลามครับ หนังก็มีการเปรียบเทียบในเชิงสัญลักษณ์มากมายเลยนะฮะ โดยเฉพาะการเปรียบเทียบการหลงทางกลับบ้าน กับการหลงทางทางความเชื่อ ถ่ายทอดโดยการที่มนุษย์ต่างดาวผู้หลงทาง ได้รับการบอกกล่าวจากผู้คนว่ามีแต่พระเจ้าที่รู้ จงจำนนต่อพระเจ้า และมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ช่วยได้ จงเชื่อในพระเจ้า มนุษย์สามารถปรึกษาพระเจ้าได้ และพระเอกของเรื่องก็คือสิ่งมีชีวิตที่มาจากต่างดาวครับ ไม่มีความรู้เรื่องระบบความเชื่อหรืออะไรก็ตามบนโลกมนุษย์ใบนี้เลย ไม่มีพื้นฐานความรู้ว่ามนุษย์เนี่ยมีความซับซ้อนมากแค่ไหน ไม่รู้ว่าอะไรคือถูกหรืออะไรคือผิด ดังนั้นนะครับ เขาจึงเนี่ยมองความเชื่อในทุกๆศาสนาด้วยความเป็นกลางอย่างใสซื่อบริสุทธิ์ที่สุด เขาก็ตั้งคำถามว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดมาแล้วมีอะไรตีตรา หรือกำหนดว่าคนคนนึงเนี่ยจะต้องนับถือศาสนาไหนกันแน่นะฮะ เขาคิดในใจว่าศาสนาของผมคืออะไร ใครคือพระเจ้าของผม และหัวใจของการนับถือศาสนานั้นอยู่ที่ตรงไหน หัวใจของความศรัทธาคืออะไร มันอยู่ที่การปฏิบัติตน การสวดอ้อนวอน การปฏิบัติตามหลักคำสอน หรือเครื่องแต่งกายกันแน่ครับ ในแง่ของการนับถือศาสนาและการแต่งกายนะฮะ หนังเนี่ยเขาก็ได้เสียดสีจุดนี้ได้อย่างเจ็บแสบ ก็คือการให้คนที่นับถือศาสนาหนึ่งเนี่ยไปแต่งกายด้วยชุด การแต่งกายของอีกศาสนาหนึ่ง และให้ผู้นำทางความเชื่อคนสำคัญในหนังเนี่ยทายว่าคนเนี้ยนับถือศาสนาไหนกันแน่ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเขาทายไม่ถูกหรอกนะครับ ดังนั้นนะฮะการจะบอกว่าใครนับถือศาสนาอะไร ก็คงดูแต่เพียงเครื่องแต่งกายตามธรรมเนียมทางศาสนาก็คงไม่พอละนะครับ การให้การช่วยเหลือของพระเจ้านั้นนะครับ ใครเนี่ยควรจะได้รับการช่วยเหลือแบบไหน การให้ก่อนแล้วค่อยได้รับ หนังนะฮะเขาก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การถวายเครื่องเซ่นสังเวยบูชา หรือการถวายน้ำนมแด่ประติมากรรมเทพเจ้านั้นทำไปเพื่ออะไรกันนะครับ การที่จะได้รับความช่วยเหลือจากบางสิ่งบางอย่างนั้นจะต้องจ่ายด้วยเงินทองก่อนจึงจะได้รับความช่วยเหลือหรือไม่ มันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยหยอดเหรียญใส่เครื่องซักผ้าก่อนที่เครื่องอ่ะมันจะทำงานหรือเปล่านะครับ และถ้าพระเจ้าน่ะช่วยบางครั้งแล้ว และบางครั้งก็ไม่ช่วยนั้น มันอาจจะหมายความว่าพระเจ้าถ่านหมดหรือเปล่านะฮะ เมื่อคนเราต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดแล้ว พระเจ้าเนี่ยไปอยู่ที่ไหน ทำยังไงถึงจะให้พระเจ้าเนี่ยเห็นเรามากที่สุด สวดมนต์อ้อนวอนเยอะๆ หรือทำบุญเยอะๆ หรือปฏิบัติต่อรูปเคารพเยอะๆ หรือการใส่หมวกกันน็อกที่มีสีสันชัดเจนมากที่สุด สิ่งไหนจะทำให้พระเจ้าเนี่ยมองเห็นจากข้างบนได้มากหรือชัดเจนกว่ากันครับ จุดพีคมากๆของหนังก็คือในช่วงเพลงประกอบที่พระเอกร้องเพลงตั้งคำถามถึงความศรัทธาที่มีต่อพระเจ้า ถามว่าแต่ละศาสนานั้นแท้จริงแล้วมีพระเจ้าองค์เดียวกันหรือไม่ พระเอกนะฮะมีศรัทธาในทุกๆศาสนาเลยครับ และก็ยังมอบความเชื่อให้กับทุกความเชื่อก็เพื่อต้องการจะตามหาพระเจ้าตัวจริง เขากลับไม่ได้รับความช่วยเหลือเลยนะครับเขายืนอ้อนวอนต่อหน้าเทพเจ้าปูนปั้นจำนวนมากที่ยังทำไม่เสร็จ และก็ถามคำถามเทพเจ้าปูนปั้นเหล่านั้นว่าทำอย่างไรจะให้พระเจ้ารับรู้ว่าเขาต้องการอะไร พูดอย่างไรจะทำให้พระเจ้าได้ยิน ควรจะไหว้ท่านแบบไหนดี ควรจะพนมมือแบบศาสนาพราหมณ์ฮินดูหรือศาสนาพุทธ คุกเข่าหมอบกราบแบบศาสนาอิสลาม หรือเคาะระฆังแบบศาสนาคริสต์ เขาควรอ่านหนังสือเล่มไหนดี อัลกุรอาน ไบเบิล ภควคีตา หรือไตรปิฎกเขาควรถอดรองเท้าเดินเข้าวัด หรือใส่รองเท้าเดินเข้าโบสถ์ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะฮะเขาก็ทำมาทั้งหมดแล้ว ก็เพื่อแค่อยากให้พระเจ้าช่วยเขาทำให้เขากลับบ้านได้ เขาอยากให้พระเจ้านำทางเขากลับบ้านครับ และคำถามที่เหมือนว่าจะเป็นระเบิดลูกใหญ่ที่สุดในหนังที่ทิ้งเอาไว้ก็คือ แท้จริงแล้วพระเจ้าสร้างมนุษย์ หรือมนุษย์สร้างพระเจ้า และในทางปฏิบัติมนุษย์ศรัทธาต่อพระเจ้าองค์ไหนกันแน่ ซึ่งคำตอบเนี่ยนะฮะก็มีอยู่ในหนังแล้วนะครับแต่หนังก็ยังไม่ได้ปิดพื้นที่เอาไว้นะฮะ ยังเปิดไว้ให้คนดูได้ขบคิดต่อยอดจากหนังจบไปแล้วด้วยนะครับ หนังยังสะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งทางความเชื่อทางศาสนา หรือเอาให้ชัดๆก็คือความขัดแย้งทางความเชื่อของผู้คนที่นับถือต่างศาสนานะครับ เช่นนางเอกของเรื่องเนี่ยที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู แต่ก็ดันไปตกหลุมรักกับชายหนุ่มคนหนึ่งนะฮะที่มาจากประเทศปากีสถานที่เขานับถือศาสนาอิสลามครับ เธอก็เลยถูกกีดกันจากครอบครัวของเธอไม่ให้แต่งงานกับเขาไม่ให้แต่งงานข้ามศาสนานะครับ ดังนั้นหนังจึงตั้งคำถามไปพร้อมด้วยกันว่าความรักนั้นมีขีดจำกัดอยู่ที่ศาสนาด้วยหรือไม่ รวมไปถึงการตั้งคำถามถึงความขัดแย้งระหว่างชาติก็คือประเทศอินเดียกับประเทศปากีสถานครับ ซึ่งหากเราเนี่ยมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์แล้วนะฮะแท้จริงแล้วอินเดียกับปากีสถานก็คือกลุ่มชนที่อยู่ในชมพูทวีปก่อนที่จะมีการแบ่งแยกเป็นประเทศครับนั่นก็คือก่อนที่ชาวอังกฤษจะเข้ามาปกครอง เมื่อชาวอังกฤษเข้ามาปกครองนะฮะเขาก็ใช้วิธีการแบบแบ่งแยกและปกครองแบ่งคนที่มีความเชื่อต่างกันออกจากกันแบ่งคนต่างเชื้อชาติต่างวรรณะออกจากกันนะฮะนั่นก็คือสิ่งที่ชาติมหาอำนาจอังกฤษใช้กับอินเดียตอนช่วงเข้ามาเป็นเจ้าอาณานิคมนะครับ และภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง อังกฤษก็ให้เอกราชกับอินเดีย แต่ก็ดันทิ้งระเบิดลูกใหญ่เอาไว้โดยการแบ่งประเทศนะฮะ ก็คืออินเดียกับปากีสถาน โดยที่ชาวอินเดียส่วนใหญ่เนี่ยนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับ แล้วก็ยกให้เป็นประเทศหนึ่ง ส่วนชาวปากีสถานนะฮะ ส่วนใหญ่ที่นับถือศาสนาอิสลามก็ให้เป็นอีกประเทศหนึ่ง และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับปากีสถานสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ซึ่งหนังเนี่ยก็ตั้งคำถามว่าแท้จริงแล้วไอ้ความขัดแย้งนั้นมันเกิดจากความต่างศาสนาหรือสิ่งใดกันแน่ครับ หนังยังเสียดสีถึงความเชื่อและสังคมอินเดียรวมถึงทั้งโลกนะฮะ รวมถึงชนชั้นเชื้อชาติ เสียดสีความย้อนแย้งของวัฒนธรรมอันหลากหลายที่อยู่ในอินเดียครับ เช่นบางสังคมในอินเดียเชื่อว่าหญิงม่ายนั้นจะต้องใส่ชุดสีขาว แต่บางสังคมเจ้าสาวจะต้องใส่ชุดสีขาวแต่งงานครับบางสังคมนะฮะ หญิงสาวคนไหนสามีตายต้องใส่ชุดดำ แต่บางสังคมนะฮะ ผู้หญิงใส่ชุดสีดำเป็นเรื่องปกตินะครับ หนังเสียดสีถึงความศรัทธาของผู้คนที่มีตัวตนในอดีตนะฮะ ที่ส่งผลมายังปัจจุบันว่าในปัจจุบันเนี้ยเราเนี่ยศรัทธากับบุคคลเหล่านั้นแบบไหนกันแน่ เช่นมหาตมะคานธี มหาบุรุษคนสำคัญของประเทศอินเดียที่ปัจจุบันนั้นนะฮะ ความสำคัญของมหาตมะคานธีจะมีค่าก็ต่อเมื่อไปอยู่บนธนบัตรที่สามารถใช้แลกเปลี่ยนได้เท่านั้นแหละนะครับ หนังยังเสียดสีถึงสารและการรับสารของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารด้วยการพูด การสื่อสารด้วยการเขียน การสื่อสารด้วยอารมณ์ การสื่อสารด้วยความรู้สึก การสื่อสารด้วยการสัมผัส และก็การสื่อสารตามหลักศรัทธาของศาสนาครับ การสื่อสารที่ผิดในหลักศรัทธาของศาสนา หรือการปฏิบัติตามหลักศาสนาที่ผิดนะฮะ มันก็เปรียบเสมือนกับการโทรผิดสาย หากโทรผิดสายก็สื่อสารไม่ได้ ผิดใจความก็ผิดวัตถุประสงค์ ผลลัพธ์ก็ผิดตามนะครับ หากเข้าใจความหมายของหลักศรัทธาและศาสนาที่ผิด มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่คนเราหลงทางนั่นแหละนะครับ การมีสิ่งละอันพละน้อยที่สอดแทรกอยู่ในหนังจำนวนมาก ต้องขอชื่นชมผู้กำกับและคนเขียนบทนะฮะ ที่สามารถเล่าเรื่องราวอันหลากหลายเรื่องเนี่ย เล่าในสถานการณ์เดียวกัน และก็เก็บรายละเอียดให้ดำเนินอยู่ในธีมเดียวกันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ โดยไม่มีการหลงประเด็นเลยตลอดช่วง สองชั่วโมงครึ่งที่หนังฉายเลยนะครับ ก็เป็น สองชั่วโมงครึ่งที่ไม่มีจุดไหนน่าเบื่อเลยด้วยครับ ฉาก โลเคชั่น สีสันในภาพยนตร์นะฮะ การออกแบบเครื่องแต่งกาย ทุกอย่างเนี่ยดูอลังการตระการตา รู้เลยนะครับว่าภาพยนตร์เนี่ยมีการลงทุนที่สูงมากๆ มีการใส่ใจรายละเอียดสูง เพลงประกอบก็มีความไพเราะยอดเยี่ยม เพลงก็มีเนื้อหาที่ดีมาก สอดคล้องกับธีมหลักของหนัง มีความเป็นสมัยใหม่ และก็คงไม่หลงลืมวัฒนธรรมดั้งเดิมของภาพยนตร์อินเดีย ก็คือมีการเต้นประกอบเพลง เต้นคนเดียวบ้าง เต้นเป็นคู่บ้าง หรือเต้นเป็นกลุ่มครับ ในด้านของนักแสดงนะฮะ อาเมียร์ ข่าน แสดงได้สมราคานักแสดงแถวหน้าของวงการภาพยนตร์อินเดียมากๆ แต่ดูแล้วนะฮะ การออกแบบบุคลิกท่าทางของเขาเนี่ยทำให้ผมคิดถึง Forrest Gump นะครับ ซึ่งมีบุคลิกใกล้เคียงกัน ในจุดนี้สามารถเข้าใจได้ว่าการออกแบบบุคลิกให้คนมีลักษณะแบบคล้ายคนไม่เต็มบาท เป็นคนใสซื่อก็เพราะว่าต้องการจะให้ตัวละครเนี่ยนะฮะมีความบริสุทธิ์ที่สุด สามารถเรียนรู้ซึมซับประสบการณ์ต่างๆ จากที่เขาพบเจอให้ได้มากที่สุด เพื่อให้เขาเนี่ยมองด้วยสายตาที่เป็นกลางที่สุดนั่นเองแหละนะครับ ส่วนตัวของนางเอกนะฮะ อนุชกาชามา ก็ถือว่าเป็นตัวเด็ดของเรื่องเลยทีเดียวครับ สวยรูปร่างหน้าตาสะสวยสุดบรรยายนะฮะ เธอคือหนึ่งในนักแสดงหญิงแถวหน้าของอินเดีย เวลาเธอแสดงก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ เวลาเธอเต้นประกอบเพลงไปด้วยก็โอ้โห ลีลาท่าทางของเธอนั้นเก่งมาก ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงหญิงที่มีความครบเครื่องมากๆเลยนะครับ สมกับเป็นนักแสดงอินเดียอย่างที่สุดทั้งพระเอกและนางเอกของเรื่องนี้แสดงเข้าถึงบทบาทเข้าใจถึงอารมณ์ของตัวละครเคมีเข้ากันมันลงตัวอย่างที่สุดแล้วล่ะนะครับ ก็ขอกล่าวโดยสรุปแล้วกันนะครับ PK ผู้ชายปาฏิหาริย์เป็นหนังเสียดสีสังคมเสียดสีความเชื่อและศาสนาที่มีความบันเทิงที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยดูมาเลยนะครับ ท้ายที่สุดแล้วนะฮะ PK ได้ส่งสารมาถึงผมหรือคนดูโดยทั่วไปว่าชายที่หลงทางกลับบ้านมันก็ไม่ต่างอะไรกับมนุษย์ที่มันหลงทางอยู่ในความเชื่อของศาสนา และสาเหตุของการหลงทางนั้นก็เนื่องมาจากการสื่อสารที่ไม่ตรงกันนั่นเองแหละนะครับ ใครชอบหนังที่มีแนวคิดดีๆตั้งคำถามกับสังคมดีๆก่อนตายนะฮะก็ขอแนะนำว่าไม่ควรพลาดหนังเรื่อง PK นี้โดยประการทั้งปวง อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างก็ตรงที่ว่าการเปิดใจชมหนังเรื่องนี้ซึ่งหากบางคนที่ยึดติดกับหลักความเชื่อทางศาสนาบางประการหรือเชื่อในบางสิ่งบางอย่างอย่างเหนียวแน่นแบบขาดสติก็อาจจะปฏิเสธหนังเรื่องนี้ไปเลยก็ได้เช่นกันนะครับ จากที่กล่าวไปทั้งหมดเลยนะครับจึงทำให้ทางช่อง Super Review ของเราให้คะแนนความชอบ PK ผู้ชายปาฏิหาริย์เอาไว้ที่ สิบเต็มสิบคะแนนไปเลยครับ หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณแล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ